ไม่ดีหรอกหรือถ้าคุณสามารถทราบว่าลูกค้าของคุณพบเว็บไซต์คุณได้อย่างไร พวกเขาทำอะไรบนเว็บไซต์คุณ และการกระทำนั้นมีคุณค่าต่อคุณหรือเปล่า ด้วย Google Analytics คุณสามารถทราบได้ฟรี การที่เข้าใจลูกค้าคุณได้ดีขึ้น คือหนึ่งในประโยชน์เพิ่มเติมที่ดีที่สุดของการทำธุรกิจออนไลน์ Google Analytics ตอบคำถามใคร อะไร เมื่อไหร่ ที่ไหน อย่างไรสำหรับเว็บไซต์ของคุณ คุณจะเห็นข้อมูลเชิงลึกแรกในเวลาเพียงไม่กี่วันหลังติดตั้ง Google Analytics ในเว็บไซต์ของคุณ ทุกๆ ธุรกิจรับประโยชน์จาก Google Analytics ได้ ตั้งแต่บริษัทยักษ์ใหญ่ระดับสากล จนถึงร้านค้าส่วนตัว ยิ่งคุณเข้าใจวิธีที่ลูกค้าโต้ตอบกับเว็บไซต์คุณได้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งสร้างเว็บไซต์ที่ดึงดูดพวกเขาให้อยู่ในไซต์ของคุณซื้อสินค้าหรือติดต่อคุณได้มากเท่านั้น และด้วย Google Analytics คุณจะได้รับคำตอบสำหรับคำถามหลักๆ เช่น มีคนเข้าชมเว็บไซต์ของฉันกี่คน พวกเขาใช้เวลาอยู่บนไซต์ของฉันนานเท่าไหร่ พวกเขาหาเว็บไซต์ของฉันเจอผ่าน Google เครื่องมือค้นหาอื่นๆ หรือเว็บไซต์อื่นใช่หรือไม่ พวกเขาอยู่ในพื้นที่อยู่ในภาคอื่นของประเทศ หรืออยู่ในส่วนอื่นๆของโลก พวกเขาซื้อสินค้าจากไซต์ของฉัน หรือมีการกระทำอื่นที่ฉันต้องการหรือไม่ พวกเขาออกจากเว็บไซต์ของฉันที่หน้าไหน และเป็นเพราะเหตุใด ข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้ช่วยให้ในการพัฒนาเว็บไซต์ของคุณทำให้สามารถดึงดูดผู้มีโอกาสเป็นลูกค้าบนไซต์ของคุณได้มากขึ้น พร้อมจะเรียนรู้ข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมหรือยัง ในการติดตั้ง Google Analytics คุณมีตัวเลือก สอง ตัวเลือก ถ้าคุณใช้ Google AdWords คุณสามารถสร้างบัญชี Analytics ได้จาก tab การรายงานในบัญชี AdWords ของคุณ ถ้าปัจจุบันคุณไม่ได้ใช้ AdWords คุณสามารถสร้างบัญชี Google Analytics ได้ โดยไปที่ กูเกิล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช analytics เมื่อคุณสร้างบัญชี Google Analytics ระบบจะให้คุณป้อนที่อยู่เว็บไซต์ของคุณ จากนั้นจะต้องเพิ่มโค้ดติดตาม Google Analytics ในเว็บไซต์ของคุณ เมื่อติดตั้งโค้ดแล้ว Google Analytics จะเริ่มติดตามไซต์ของคุณ และให้รายงานที่อ่านง่ายอธิบายวิธีที่ผู้เข้าชมโต้ตอบกับไซต์ของคุณ หากคุณต้องการความช่วยเหลือในการเริ่มต้นใช้งาน เราแนะนำให้คุณติดต่อผู้ดูแลระบบเว็บไซต์ หรือนักพัฒนาซอฟต์แวร์ของคุณ สร้างธุรกิจของคุณให้เติบโตอย่างไม่หยุดยั้ง เปิดใช้งาน Google Analytics ในบัญชีของคุณวันนี้ หากต้องการเริ่มต้นกับ Google Analytics โปรดไปที่ กูเกิล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช analytics